สวัสดีครับเพชรเมืองกัณฑ์เจ้าหาพยัคฆ์ครับ
วันนี้เราเจอใครนะ
เคนครับ
เคนนะโอ้ยรูปร่างเนื้อตัวสูสีเสียเปรียบก็หน่อยมั้ง
ครับ น่าจะเสียเปรียบ
นะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักของเราเท่าไหร่ปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสอง สิบเจ็ด
ชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณห้าสิบครับ
ห้าสิบหกสิบน่าจะมีนี่
ครับ
ของเรานี่ก็เพศเตะขานะ
ครับ
ต่อยหมัดไอ้เคนมันมีอะไรบ้างที่เห็นที่ดูในคลิป
เข่าศอกครับ
เข่าศอกนะแก้มาเรียบร้อย สามไฟสุดสามสามไฟหลังเป็นไงบ้างของเราชนะกี่ครั้ง
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะล่าสุดที่แพ้หรือชนะ
แพ้ครับ
แพ้ใครวะนะ
พาดานครับ
ที่
กองทัพอากาศ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้านี่ตึงไหม
ไม่ครับ
ได้นะ
ครับ
คุมกี่โลสี่สักห้าโลได้ไหม
ประมาณสี่โลครับ
สี่โลนะอ่ะเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะศรีสะเกษจอห้าพยัคฆ์ศรีสะเกษตั้งค่ายเอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากคน ฝากคนศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับอ่ะโอเค
ขอบคุณครับ
เคนแจ็คสันมวยไทยยิมครับ
วันนี้เจอกับ
เป็ดมังกันครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบ
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าวันเช้ามาเกินไปปอนด์กว่านะ
ปอนด์กว่า
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ร้อยไอ้นอกมินร้อยสี่สามครับ
กี่วัน
เดือนกว่าครับ
เรานี่ประเภทยังไง
ก็ มวย
ได้หมด
ได้หมดแล้ว
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้นะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เจอมวยประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดอะนะ
ใช่ครับ
เห็นแล้วนะ
ครับ
เราชกมวยทั้งหมดกี่ครั้งตอนนี้
ก็เกือบร้อยได้ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสาม
ปล่อยๆเท่าไหร่ทั้งนั้น
หกสิบสองหกสิบสามนะ
หกสิบสองหกสิบสามนะชกมวยมันตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ก็เกือบร้อยได้ครับ
เกือบร้อยนะเป็นไงสามไฟหลังไปไปไปล่าสุดไปชกที่วันใช่ไหม
ก็ ไม่ครับไออ้อมน้อยครับ
ใจ หอมน้อยวันนั้นเป็นไง
พลิกแพ้กันเลยนะ
แล้วก็ไปชกวันมาทีนึง
ไม่ดีครับเจ้า
ยังนะ
กองทัพอากาศสอง
กองทัพอากาศนะอ่ะวันนี้สามไฟหลังนี่ยังไม่ชนะใครนะ
ช
หรือชนะหนึ่งครั้ง
ชนะน็อกสองครับแพ้แพ้กันแน่นหนึ่งครับ
แล้วก็ แพ้หนึ่งนะก็ล่าสุดก็ชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าแล้วก็ล่าสุดนี้ต่อยร้อยหกครับ
ร้อยหกก็เวทนี้ประมาณนี้คุมกี่โลได้เวทนี้
ใช่ครับ ก็
สักสามสี่โล
สี่ห้าตัวนะ
อ้าวเสียเสียประมาณนี้อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
ครับพี่น้องเจ้าตายจังหวัดสงขลาวันนี้มันแน่
โอเคขอโชคดีหรอกบ้า <laughs>